สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามแลงพี่น้อง หลังจากแล้วไฮ่แล้วนา ฝนก็ตกลงมาซุมื้อพี่น้อง ฮอดยามแลงมาก็เป็นหารีวิวแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ฝนก็เลยครับ มื้อใดมื้อใดก็ฝนตกซุมื้อซุมื้อครับ มื้อนี้ได้เวลา หลังจากดำไฮ่ดำนาแล้ว ทุ่งนาเขียวชอุ่มพี่น้อง นี่คือยามดำนาครับ ภูผาย ภูดำ ภูดำ ภูผาย บรรยากาศยามแลง ได้เบ็ดกับขี้เดือนพี่น้อง ลองเบิ่งครั้งแรกของปีนี้ สิเป็นได้สิหมานบ่หมานครับ เอามาใส่นำกันครับ ใส่แล้วมื้อแลงจั่งสิมา ยามเราเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะครับ หลังแรกครับ นี่ขี้เดือนพี่น้อง เรื่อยๆ ครับ อุ้ย ตกน้ำไปเกิดเลย ทั้งสองครับ ไปเรื่อยๆ ครับ มาเด้อพี่น้องใส่เบ็ดครับ ลองเบิ่งเทื่อแรก เป็นจั่งใด สิมีปลา มีปลาดอก อยู่ใกล้หนองแล้วมาใส่ลองเบิ่งซื่อครับ มันจะปลากับมาแต่หนอง ไป ใส่ไปเลยครับอันเนี้ย เอาไว้ดอก ใส่ไปตั้งแล้วจ้ะครับ เสียงตัวเตียวเตียวไปนะ ไปยังพี่น้องไป ปลาค่อน้อยเลยบุพี่น้องเอ้ย อยู่ตรงบ่ โอ้ ปลาพี่น้อง นี่ ปลาค่อใหม่ครับ นี่ เรียบร้อยหนึ่งตัวพี่น้อง กำหัวจุดหางมับครับ โอ้ย ปลดยากแท้เนาะ กำหัวจุดหางพี่น้อง หนึ่งตัว เรียบร้อยหนึ่งตัวพี่น้อง ตัวปลา <laughs> อ่อนซ้อนครับ แหม เบื้องหลังนี่นะพี่น้อง คือไปกันครับ ปลาหยัง บนปลาไอ้เอี้ยนมันติ คือก็ไปในป่าเขามุมปุ่มกันครับ เขาไปกินคู่กัน ยังทำบ่ ไหนล่ะ โอ้ย ยังอยู่พี่น้อง อะไรหน่อยครับ กินตัวเบ็ดเลย หญ้ากระได โอ้ ตัวปลาพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลาไหลครับ ตายแล้วพี่น้อง เอาคือเก่าครับ ตัวปลาไหล บ่ได้ไปจี้พี่น้องเอ้ย กินตัวเบ็ดเลยครับ เอา เก็บเนี่ยค่อยเดียวครับอันเนี้ย ครับพี่น้อง หลังจากใส่เรียบร้อยแล้วครับ ปลาไหลนำตัวเบ็ดเลยครับ ปลาไหลตัวหนึ่ง ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งครับ เอา มาแล้วมาลุ้นกันได้อพี่น้องนะ หมานบ่หมานครับ ลุ้นกันครับ เอาพี่น้อง ได้เวลาแล้วครับ มาลุ้นกันเบิ่งหลังแรกพี่น้องเอ้ยครับ เป็นไง หมานบ่หมานมื้อนี้ เตรียมท่ากันพี่น้อง ลุ้นกันครับ หลังแรกพี่น้อง อุ้ย ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ ถืกอยู่ ถืกอยู่ครับ นู่น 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 ไปยังพี่น้องว่า เอา ลุ้นกันครับ ลุ้นกัน ลุ้นกัน ลุ้นกันพี่น้อง ว้าย เฮ้ย หลุดจ้อยพี่น้องเอ้ย คอครับ <laughs> โอ้ย เสียดาย เสียดาย เอาไหมครับ แรกหลุดพี่น้อง <laughs> เอา หลุดก็หลุดตลอดพี่น้อง ตัวโตเติบครับ เบิ่งหลังสองกัน หลังสองนี่ว่าจังได หลังสองนี่ดีๆ พี่น้อง แหกหลังแรกหลุดเลยพี่น้องเอ้ยครับ หลังต่อไปเป็นไง เห็นบ่เบ็ดไปเลย โอ้ย หลังหนึ่งพี่น้อง ไปลุ้นกันไปเรื่อยพี่น้อง ปลาอะไรเอ่ย ไปพี่น้องว่า ลุ้นกันครับ ดูดินะ ปลาช่อนนี่เขาพี่น้อง <laughs> ปลาช่อน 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 นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตัวกำลังพอดีครับ ปลาช่อนพี่น้อง เอา เก็บเงินครับอันเนี้ย หนึ่งช็อตนะพี่น้องเอ้ย ช็อตแรกหลุดครับ โอ้ย กบกับห้องกบพี่น้อง ฟ้ากับฝนกับมาเลยพี่น้องเอ้ยครับ ไปไปไป พอยามเลยครับ เอาเลยพี่น้อง พุ่นครับ เงียบเงียบพุ่น พุ่น ไปพี่น้องว่า พุ่น โอ้ย ปลาช่อนน้อยครับ โอ้ย หลุดอีกแล้ว โอ้ย หลุดดีแต่ว่า เอาเสียบเงี้ยก็เดียวครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้ย ฟ้ากับฟ้า ฟ้า ฟ้าพี่น้องเอ้ย คือหา หาไม่ยกพุ่น เป็นไงพี่น้องว่า เอาละพี่น้อง เอาละพุ่นครับ พุ่น พุ่น ไปยังพี่น้องว่า ไปยังพี่น้อง ไปยัง ไปยังพี่น้องว่า ไปยังครับ ลุ้นกันครับ ปลาช่อนพี่น้อง โอ้ย อีกแล้ว โอ้ย เบ็ดมื้อนี้ โอ้ย บ่เข้าท่าเลยพี่น้อง แหกหลุดก็หลุดหมดมื้อเลยพี่น้องเอ้ยครับ มื้อเนี้ย หลังแรกแหกหลุด โอ้โห โห โห บ่เข้าท่าเลยพี่น้อง นี่เดี๋ยวเพิ่นว่าหลังแรกแหกหลุดเลย เอาเสียบมือก่อนครับ ไปไปไป ลุ้นกันไปอีกครับ ครับพี่น้อง หลังแรกแฮกหลุด มาได้หลังสอง หลังสามก็หลุด หลังสี่ก็หลุดครับ เป็นได้ๆ เนาะพี่น้องเนาะครับ หลังแรกแฮกหลุด ก็หลุดอีหลีแหละครับ ตัวสุดท้ายนี่โต่งเติบ ก็สิพอกำงะพี่น้อง โอ้ ก็ถือว่าบ่ขาดแลงขาดงายครับ ร่วมกับมื้อแลงบ้านนี่ครับ ร่วมกับข้าวแลงครับ ตอนนี้ก็เป็นได้ป่นได้แจ่วพอดีแล้วพี่น้องครับ เอา ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ให้กำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อครับ เอา มื้อเช้ามาลุ้นกันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องครับ มื้อเช้าพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ มื้อเช้าลุ้นกันใหม่ครับ